วิธีดูแลคู่ชีวิต 1. อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ไม่ใช่อยู่แล้วเต็มไปด้วยความระแวงและความทุกข์ 2. เสริมแนวความคิดซึ่งกันและกัน ไม่มัวแต่คอยทำลายและดูถูกกัน 3. คิดถึงซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ไม่ใช่คิดถึงอยู่แต่ฝ่ายเดียว 4. รู้จักให้อภัยในความผิดพลาดครั้งที่หนึ่ง ส่วนคนเคยผิดก็ไม่ควรทำซ้ำในครั้งที่สอง 5. เวลามีปัญหาหมั่นถนอมน้ำใจกันและกัน ไม่ใช่คอยหยิบยกข้อเสียของกันและกันมาพูด 6. เมื่อใครบางคนทุกข์คอยอยู่เป็นกำลังใจ ไม่ใช่คอยซ้ำเติม 7. ยอมรับได้ในข้อเสียของกันและกัน ไม่ใช่เอามาเป็นประเด็นสำคัญในวันที่มีปัญหา 8 ผลัดกันเป็นผู้นำและผู้ตามในบางเวลา ให้ภรรยาได้ออกความคิดเห็นบ้าง 9. ดูแลกันถึงวันสิ้นลมหายใจ ไม่ว่าจะพบเจอกับบททดสอบใดก็ตาม 10. ดูแลกันทุกวันให้ดี เพราะไม่รู้ว่าจะมีชีวิตได้อีกกี่วัน สุดท้ายแล้วเราต้องจากกัน ไม่จากเป็นก็จากตาย เนื้อหาบทความนูริยะหัดนี อันฮัมดุลิลละห์หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตคู่ให้ยืนยาวนะคะ อินชาอัลลอฮ์